สออีสีทาสี
เออมออา
มออามา
ลออี
ยออีลีมา
ดออา
ดออาดา
ลออา
ลออาลา
อ่านว่า
ว
ดา
ลาลา
เออปออู
ปออูปูนออานาปูนา
เออบออี
บออีนอดิน
ไม่ใช่จะสะกดบออี
บออี
ผมอ่ะ
บออีบี
บออีบิ
ดออา
ดออาดาปิดา
อืมวออี
วออีวิ
ชออา
ชออาชาวิชา
พ่อจ๋าอยากทำ
มออ
มีออีมี
ตกหนูอยากทำตก
ทออา
ขออาขามีขา
ไปพ่อจ๋าไปพ่อที่หนีไปพ่อกินหนีไปพ่อกินหนี
เออตออี
ตออีตี
ทออา
ขออาขาตีขา
ทออา
ทออาทา
ยออา
ยออายาหายา
ไม่ใช่ทออา
ทออาทา
ยออา
ยออายา
ทา
ทายา
มออี
มออีมีตออาตา
ตออา มี
มีตา
มออี
มออีมียออายามียา
เออ
ตออาตา ขอเอเถตาเถ
ขอเอ
ทออาพา ทออายา
พออา
ทออาพา
ยออุ
ยออุยุพายุ
มออา
งออางา
ดออัม
ดออำดำงาดำ
อืม
กออะกะ
ก กออา
กออากะ ฟอ
ฟอเอฟอเอ
ฟอแอแฟกาแฟ
เออ
เอาไม้ก่อน
สออา
สอสาลา สอสาลา
เดี๋ยวเอาไม้ก่อนนะ
สออา
สออาสา
รออา
ลออาลาสาลา
ปอปอรออา
นอ ปอ บอลออะปะ
ไม่ใช่ปอรออา
รู้ออก
ปอลออาปา
รู้ออก
ทออ
รู้ออก
ทูออูทูปาทู
สออูสุ
สออุสุ
รออา
ลออาลาสุลา
โอเค อุ้ย มีอีก โอ้ ปออู
ปออูปูนออานา
เดี๋ยวเอาไม้ก่อน
ปูนา
ปูนา
ปออู
ปออูปู
ขอเอา
ขอเอาเขาภูเขา
มออา
มออะมะ
มออามะ
มออะมะ
ปอไอ
ฟอไอไฟมะไฟ
สออะ
สออะสะ
ดอเอา
ดอเอาเดาสะเดา
กออะกอรอกะ
กอลออากะ
ทออะ
ทออะทะกะทะ
มออะ
มออะมะ
ขอเอือ
ขออือเขือมะเขือ
สออาสะ
สออาสะ
ดออือ
ออือดือสะดือ
ทออะ
ทออะทะ
ไม่ใช่ทออะ
ทออะ
รออีลี
ลอเอเล
ทะ
ทะทะเล
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อโอ้ย
มออามา
พอนี่แหละมันเมื่อยคออยู่เดียวเนี่ย
มออามา
รออะ มออะ
มออะมะ
รออะ
มะ กอ อากะมะ
ไม่ใช่มออามะ
มออะมะ
รออะ
ลออะละมะละ
มออี
มออีมี
ปอเอีย
ปอเอียเปียมีเปีย
เออ สออี
สออีสี
สออ
สอซออซอสีซอ
สออี
สออีสี
พอเอา
คอเอาเขาสีเทา
จออัม
จออำจำ
ปออี
ปออีปีจำปี
กออัมกำ
กออำกำ
รอไอ
ลอไอไลกำไล
กออัม
กออำกำมออือมือกำมือ
มออือ ดออัม
ดออำดำนออานาดำนา
รออัม
ลออำลำ
ยอไอ
ยอไอใหญ่ลำใหญ่
บอไอ
บอไอใบลอ
บออัว
บอ ลอโอบัวใบบัว
ถอไอ
ถอไอไถ
นออา
นออานาไถนา
สออัม
สออำสำนอ
พอเอา
พอเอาเผาสำเภา
ตอแอง
ตอแอนอแตง
มอโอ
นอโอโมแตงโม
เออดออิน
ดออินดิน
สออ
สออสอเลนสอ
มออือ
มอเออมือ
ถออือ
ทออือถือมือถือ
หออัว
หออัวหัว
จอไอ
จอไอใจหัวใจ
มอโอ
โมโอโม
หอโอ
โหโอโหโมโห
จอไอ
จอไอใจ
ดออัม
ดออำดำใจดำ
สอเอีย
สอเอเสีย
จอไอ
จอไอใจเสียใจ
มออี
มออีมี
ดออี
ดออีดีมีดี
รออะ
ลออะละ
ยออะ
ยออะยะ
อ่านว่า
วียะ
ละ
ละยะ
เออวออา
วออาวา
จออา
จออาจา
อ่านว่า
วาจา
หออา
หออาหา
ออา
ออาอา
นี่มันอยู่ตรงนี้ หา
หายา
หาอา
หาอา
ปออี
ปออินอดิน
ไม่ใช่ปออี
ปออิปิ
ตออี
ตออิติปิติ
เออชออู
ชออูชู
จอไอ
จอไอใจชูใจ
ไม่ทำครับ ไม่ดื้อ
พออา
ทออาทา
พออา
พออาพา
รออา
ลออาลา
พา
อาลี
พาลา
พาลา
อ่านแท้ๆยังไปแนวอื่นอยู่ พ่อก็เจ็บตัวลูก วอเอ
วอเอเว
รออา
ลออาลาเวลา
สออาอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กออี
สออาสา กออีกีกออากา
ไม่ใช่ออี
ออีอี
อะไรล่ะลูกมันจะหักได้นั่นน่ะ
ออีอี
เออกออา
กออากาอี
อีกา
อีกา
อุ้ย พออี
พออีผี
ทออา
นอ ขออามออามา
พออีผี
พออีผีมี
อ่านใหม่ลูก
ผีนา
ไม่อ่านใหม่อ่านใหม่พออี
พออีผี
มออา
มออามาผีมา
เออหออา
หออาหาตออาตาหาตา
เออ ปออี
ปออีปิ
ตออี
ตออีติปิติ
ทออู
ชออูชู
จอไอ
ชอไอใจชูใจ
พออา
คออาคา
รออา
ลออารา
พา
ลาพาลา
พา
พาลา
วอเอ
วอเอเว
รออา
ลออาลาเวลา
อืม
สอ
สออา
สออาสาลออาลาสา
รอลา
ลา
นออา
นออานานอนาโอนา
คออีคี อ่านใหม่ นออา
นออานา
คออี
คออีคีนาคี
โอเคนี่วรรคนี้ลืมนี่วรรคนี้ลืมเดี๋ยวบรรทัดนี้ลืมพ่อเห็นอยู่มาตรงนี้หายเลยวออี
วออีวี
รออะ
ลออะละ
วี
วีละ
มออามออามา
มออามา
นออีนี
นออีมีมีมา
มา มา
มานี่
เออปออะ
เอาพ่อจ๋าลอง
เดี๋ยวอ่านอีกปออะ
พออะปะ
ทออะ
ทออะทะ
อ่านว่า
ดูสิดูสิ
ปิปะทะ
ปออะปะทออะทะได้ยังไงลูกมีทะได้ยังไงปออะปะ
พออะปะ
ทออะ
ทออะทะปะทะ
ปะ มออี
มออีมี
ทออา
ทออาทา
เอออ่านว่า มออี
มออีมี
พออา
ขออาผา
อ่านว่า มี
มีผา
เอออ่านให้มันถือได้ไหมเว้ย
ต่อไปภาษาอังกฤษ
อันนี้อันเดียวกันหรือเปล่า อันเดียวกัน
อันเดียวกันต่อนั้นเลย อันนี้ด้วย
อนุบาล3โอ้อันนี้ หนักเลยตัวนี้
มีคำแปลไอ้นี่อยู่
นี่ อ่านตามครูบอกนะโอเคไหม เนี่ย
ไขว่าว
เนี่ยไข
ไขว่าว
คิง
คิงพระราชินี
คี
ขี่ลูกกุญแจ
แคนการู
คิงกะโลจิงโจ้ไอรอนสิงโต
โอเค lion ไม่ใช่ lion <laughs> เบิ่งหนังกันนะ
ไลออนสิงโต
ไอรอนแมนพูดที leaf
ลีฟใบไม้
เออเลข
เลดขา
ink
อิงหมึก
เออไอศครีม
ไอศครีมไอศครีมไอรอนเตารีด
iron จาก
จอกเหยือกน้ำ
พอ
จากภาษาอังกฤษ
จากพอ
จอกเหยือก
<laughs> เยอะแยะ จุย
ให้เขาอ่านเอาเอง
จุยน้ำผลไม้เกอเด็กผู้หญิง
go grave
เวฟอามุน
อืม Close
Goat แพะ
โอเค
Green สีเขียว Horse
Hat
hat หมวก Horse ม้า
Hot
Hand มือ Heart หัวใจ Elephant ช้าง
โอเคนี่อีก egg
Egg ไข่ Ear หู
ear
Fish ปลา
fish
Ox กบ ฟุตเท้า
fan
Fan พัด Cat แมว Carrot แครอท
Car
Car รถยนต์ Corn ข้าวโพด Duck สุนัข
Dog
Duck เป็ด
อ่านดีๆอะไรเนี่ย นี่ Dig
Deck โต๊ะ Door ประตู
อะไรอีก
Banana กล้วย
Bird
Bird นก Bug แมลงเต่าทอง
Bug Ball
บอลลูกบอล
Bug
Blood เลือด White สีขาว
Level
Level
Whale ปลาวาฬ
ปลาวาฬ
Apple
แอปเปิลนก
Arm
Arm แขน
Walk เดิน
Frog เดิน
Window
Window หน้าต่างแพนด้าหมีแพนด้า
Panda Unicorn
ยูนิคอร์นม้ายูนิคอร์น
Whale
Quail นกกระทา
Ant
Ant มด Eagle นกอินทรี
Eagle
เก่งมาก หมดยัง
ยังครับ ยังครับ พูดสิ
ยังครับ
มีครับด้วย Ambulance
Ambulance รถพยาบาล
Bicycle
Bicycle จักรยาน
อ่านไหมต่อไป Beach Beach
Beach ทะเล
Chair
Chair โต๊ะ
นึกว่าเล่นแชร์ Queen
Queen สี
Queen อะไร
Queen นก
ฮะ
Queen สีเขียว
Clean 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 แปลว่าอะไร
Green สีเขียว clean แปลว่าอะไร ไหนไหนดูดิ
Clean แปลว่าอะไรลูก
clean คืออะไรเนี่ย
เล่นหรือเปล่าแปลว่าอะไรต้องหาคำตอบให้ได้
มันคืออะไรอะ Search Google ด่วนเลย clean แปลว่าอะไร ไหนไหนเอามาลงให้แม่ดูด้วย
Queen
สะกดยังไง
Queen
ไหนดูดินาคินสะกดยังไง ชี้ชี้ให้แม่ดูด้วย
จะกวนพี่ลูกพี่อ่านอยู่
C L E A N clean แปลว่าอะไร เล่นเหรอ ไม่ใช่
เล่น
แม่ก็ไม่รู้อ่ะ ฮะ เอาอ่านต่อไปเดี๋ยวค่อยมาเอาตัวนี้ เอาอันตัวอื่นก่อน
คายร้องห้าว
ดิ
Dish จาน
อะไรอีก
เลือดใบไม้ Hand มือ ฟุตเก้า
อ่านดีๆลูกนาคินนั่งดีๆเร็วๆนั่งดีๆนั่งดีๆแล้วก็เอามือชี้ด้วยเอามือชี้ด้วย
Paint คืออะไรต่อไป ต่อไปคืออะไร paint ไหน paint ถึงไหนแล้ว
Paint ระบายสี
ต่อไป
Water
Water เปียกเปียก
น้ำ ไหน
นี่
น้ำน้ำลูกน้ำไม่
น้ำ
water แปลว่าน้ำลูก
เปียกยังไงล่ะ Waterfall
Waterfall น้ำตก
นี่อะไร Run
Run วิ่ง
ต่ออะไร
โอ้แม่เมื่อยละ ไปแล้ว บ๊ายบาย
West.